สนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ กับ Discord Anime Zone กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปวันนี้จะมาอยู่กับคอนเทนต์ใหม่ของช่องเรานะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็คือเหมือนการนั่งดู React เพื่อเสริมสร้างจินตนาการในการเล่นเกมให้สนุกขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนคลิปในวันนี้เนี่ยถามว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่เป็นเกี่ยวกับอะไรเป็นเกี่ยวกับ เพลงนะครับ คือผมเนี่ยนึกขึ้นมาได้ว่า เอ้ย อันนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญเลยที่อ่ามันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามไป คือมองข้ามไปเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเล่นเกมแล้วปิดเสียง หรือบางคนอาจจะฟังอย่างอื่นดู YouTube อะไรเงี้ย มันทำให้ล่าสุดเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเกิดความสามารถ สอง แบบ คือสมาธิสั้นไปเลย ไม่ก็ multifunction ไปเลย multifunction คือการทำอะไรพร้อมๆกันได้แบบมีประสิทธิภาพ กับสมาธิสั้นไปเลยก็คือทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างอ่ะไม่ได้เลย แต่ต้องเปิดอะไรหลายๆอย่างนะครับนะ แต่สำหรับคลิปในวันนี้ผมแค่รู้สึกว่าเรื่องของเพลงนะครับ คือผมอ่ะเอ่อรู้ตัวอีกทีก็คือเฮ้ยเราจำเพลง Anime Adventure ได้ตลอดเลยนะครับ หรือเพลงหลายๆเพลงอ่ะที่มันเปิดมาแล้วมันเป็นแบบ มันมันอินอ่ะนะครับ ฟังแล้วมันอินเลย แล้วก็มันก็จำไปเลยนะครับ วันนี้เราจะมานั่งดูเกี่ยวกับเพลงของ Anime Zone กันบ้าง ส่วนแมปอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ทำกันอีกทีเลย ซึ่งคลิปคลิปแบบเนี้ยผมว่าน่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอย่างน้อยก็คือ เออมันเป็นเพลงล็อบบี้เกมอ่ะ อันนี้คือประสบการณ์ผมอย่างหนึ่งเลยนะ ก่อนที่ผมจะไปฟังเพลงอันเนี้ย คือมันเป็นคลิปแรกนะผมก็เลยเกริ่นเลยแล้วกัน ผมทำ Anime Last Stand อ่ะ ผมไม่สามารถเปิดเพลงล็อบบี้ได้ครับ อันนี้พูดจริงๆเลย ไม่สามารถที่จะเปิดเพลงล็อบบี้ได้ เพราะว่าเพลงล็อบบี้เนี่ยมีลิขสิทธิ์นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของทาง Roblox เลยนะ มันเป็นเหมือนแบบตัวเป็นเพลงของ Roblox ที่เอาไว้ใช้ฟรีสำหรับ Creator Developer แต่แม่งคือเอามาติดลิขสิทธิ์ใน YouTube ไม่สามารถที่จะทำรายได้ได้เลย อันนี้คือที่ผมเจอมาเนาะ แต่ตอนที่ผมเล่น Anime Adventure เนี่ย ตัวเพลงเนี่ยสามารถเปิดเพลงล็อบบี้ได้ตามปกติ หรือนำมาใช้ได้โดยที่มันไม่มีลิขสิทธิ์เลยนะครับ อันนี้ก็คือแปลกเหมือนกันนะ วันนี้มากับ Anime Zone มาดูกันว่าแมปไหนเพลงจะติดลิขสิทธิ์หรือจะสนุกเพราะมันอะไรกันแค่ไหน วันนี้คิวของ Anime Zone ไปดูกันครับ A New Journey การเดินทางและการผจญภัยครั้งใหม่ของ Anime Zone นะครับ ไปฟังกันผมเปิดเป็นที่เรียบร้อย YouTube Art Style สวยมากไป เริ่มเลยนะครับ ผมเปิดแบบ เสียงดังนิดนึง อืม อันนี้เป็นคล้ายๆแบบว่ามาแบบเปียโนเลยนะ เปียโน แบบเพาะพลิ้งมาเลยครับ แบบใสเลยอะ เสียงแก้ว เสียงเปียโนอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาแบบ dramatic นะครับ เหมือนเป็นแบบ musical อ่ะ เออ มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว dramatic แล้ว อืม กระหึ่มเปียโนมาเลย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะเป็น เอ่อ เพลงของ Robbie หรือเปล่า หรือเป็นเพลงธีมเกมหรือเปล่า มาแบบฮึกเหิมเลย การเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ นะ เหมือนเตรียมไปออกรบหรือแบบอะไรอย่างนั้นเลย นะครับ ซึ่งบอกเลยนะว่าเพลงอันเนี้ยผมว่าทำได้ดีเลยนะครับ ทำได้ดีเลย แล้วก็ค่อยๆรูปลงรูปลงรูปลง เป็นไงทุกคน อ่า แล้วมีแบบท่อนท้ายด้วย ท่อนเหมือนแบบโอเค หลังจากศึกสงครามแล้วก็จะมีกันแบบชิวๆอ่ะ เหมือนฟ้าหลังฝนอ่ะเข้าใจปะฟ้าหลังฝนเหมือนฝนตกแล้วเออแบบฟ้าหลังฝนก็จะมีสายรุ้งมีอะไรเงี้ย สมมุติว่าเราเคยดูอนิเมะอ่ะมันจะ feeling ตอนนี้เลยแบบออกไปสู้ซัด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 แล้วพอแบบทุกอย่างจบลงอ่ะ มันก็จะแบบ fade ขึ้นมาเป็นเพลงสไตล์นี้เนาะ ซึ่งบอกเลยนะ เพลงนี้ผมไม่รู้ว่าจำหรือเปล่า แต่ณปัจจุบันที่ฟังอยู่ผมรู้สึกเลยว่าว่าเออ มันมีความแบบ ตั้งใจอ่ะ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าตัวเพลงเนี่ย อ่า จบแล้วจบแล้ว แต่ว่าตัวเพลงเนี่ยจะมีการแบบไล่ตั้งแต่ตอนแรกเนาะ แล้วค่อยๆแบบ เกิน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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ บึ้มตึมตึมแล้วก็ แล้วก็ค่อยๆไล่ตอนสุดท้ายลง วืบลงไปอย่างเงี้ย เป็นไง ผมว่าอันนี้คือผมชอบเลยนะสำหรับ Anime Zone เนี่ย แต่ผมว่าไม่รู้ว่าณ จะเป็นของ trailer หรือเปล่า หรือจะเอาไปใช้จริงหรืออะไรยังไง แต่สุดท้ายคือเหมือนเป็นการเกริ่นเนาะ Anime Zone เป็นการเกริ่นนะว่าเออเนี่ย มันคือการเดินทางครั้งใหม่ของเขาแล้วกันนะครับ คือการทำเพลงมันก็สื่อทำให้เรารู้ว่าเออทิศทางในการทำเกมเนี่ยมันเป็นเช่นไรต่อไป ก็มารอดูกันแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อเขาบอก สองร้อย reaction for something spicy ก็เดี๋ยวจะมีการอ่า sneak เพิ่มเติมอีก Anime Zone ยาวๆไปช่วงนี้เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเตรียมตัวเกมจะเปิดแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะเยอะนิดนึงในช่วงในช่องผมเนาะโอเค ใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพราะคลิปพวกนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะโดนลิขสิทธิ์อะไรยังไงก็ ไปกันต่อแล้วกันนะ เราจะได้รู้เลยว่าอันไหนใช้ได้ อันไหนใช้ไม่ได้ อันไหนแบบ อ่าเป็นล็อบบี้เกมที่มันสามารถเปิดฟังได้อย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย